ครับ การต่อสู้กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งสีขาววิ่งเข้าไปงับหัวสีเขียวโอ้ my god กินหัวเข้าไปเลยนะครับ อุ้ย
สวัสดีครับผมช่างเก้ยเยเจนครับวันนี้ผมจะมารีวิว ทีเล็กครับ
มีทีเล็กสองตัวเหรอคะ
ใช่ครับ
ทีเล็กซื้อที่ไหนมาคะ
ที
ซื้อ่ สวนนงนุช
สวนนงนุช
พัทยาเนอะ มาเลยครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง
และกล่อง
นี้เราซื้อมา 399 บาทต่อกล่องนะคะ
แกะอันไหนก่อนดีครับ
แกะเลยค่ะ แกะกล่องไหนก่อนก็ได้ค่ะลูก
เอาตรงนี้ออกไปก่อนครับ
แกะเลยค่ะลูกน้องอันนั้นอันไหนของน้องเกณฑ์คะลูก ของน้องเกณฑ์สีอะไร
ยาไก่
เอาให้น้องเกณฑ์เลยตัวนั้นน่ะ ขยับให้น้องเกณฑ์นั่งมั่งสิลูก
มันเต็มแล้วอ่ะ
เอาน้องหมีออกก่อนดีกว่าไหม
ฮะ
น้องหมีสีน้ำตาลน่ะนะ น้องเกณฑ์ แกะเลยครับ มีอะไรบ้างไหนแม่ดูซิ
เลโก้
มี
มีเลโก
ทีเล็ก้ ตัวนี้ แกะได้ไหม
อู้
อุ้ย
นี่
โอ้ แล้วก็มี อะไรอีก
คนออกมา คน
อ๋อมีเลโก้ตัวเลโก้ให้
แล้วก็ไข่
โอเคเอากล่องไว้ตรงนี้ก่อน แล้วมีไข่
ลูก ปืนสองกระบอก
มือสองกระบอก
แล้วก็ไอ้คนหัวร้อน
ไหน
คนหัวร้อน
ไหนทีเล็กมาดูใกล้ๆสิคะลูกเนี่ยเหรอ
แต่ตอนนี้มันขอ
โอ้มันร้องได้ไหม
เครื่องมือทีเล็กไม่ได้
ร้องไม่ได้ ปวดฉี่เอ้าปวดฉี่ออกไปฉี่เลยเร็วครับ
นี่งับได้ด้วยนะ
ปึ๊บ
มาหรือวางให้เอามาหรือวางให้
นี่นะคะนี้เราก็ต่อเลโก้เสร็จแล้วนะคะ
เอามาหรือวางให้ เอามาหรือวางให้
ครบแล้ว
วางไข่ก่อนวาง
วางไข่ก่อนไหนเล่นไหนมาเล่นยังไงพี่เกิ้ล
อ้าว
เดี๋ยวดูพี่เกิ้ลนะคะ น้องเกณฑ์อะไรนะคะลูกหน้าไข่เหรอไข่ไดโนเสาร์เหรอแม่ดูสิ
มียาด้วยมียาที่เล่นประกอบให้
นี่ไดโนเสาร์สองตัวนะคะ
เอือ เอือ อุ้ยไข่พี่เกณนะ
มันวางยาก
ยา
นี่มันเล่นอย่างนี้นะคะโอ้ไดโนเสาร์สองตัวกำลังทะเลาะกันนะครับกำลังจะแย่งไข่กันโอ้ตัวสีขาวพลั้งไปแล้วตอนนี้
แย่
ตัวสีน้ำตาลกำลังได้เปรียบครับโอ้หางมาตวัดโดนตัวคนกระเด็นเลยนะครับ นี่ อุ้ย ไดโนเสาร์สีขาวกระเด็นไปเลย โอ้ ย โอ้มีลูกด้วยตัวสีขาว เอาละครับ การต่อสู้กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง สีขาววิ่งเข้าไปงับหัวสีเขียว โอ้ my god กินหัวเข้าไปเลยนะครับ อุ้ย โอ้ย
จับ
กรอบอุ้ย
ฟันหัก ฟันหัก
ปากหักเลยอะ
เดี๋ยวตอบก่อนครับ
เอากรอบได้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ผิดด้านผิดด้านกรอบใหม่กรอบใหม่ ว้า โอ้
คุ้ม
สีตัวสีตาลงับมากนะครับงับครับว้า
จ่อ
ตัวไหนของหนูคะ
โดนนอนนั่นแหละ
เอาสีขาวให้น้องเกนเนอร์ไปครับ เพราะว่าตัวสีขาวมันของน้องเกนเนอร์ครับ
ไปแล้
อ้าวไปแล้วเอารับสิลูก
วกินไข่
โอ้
พี่ก็แม่ ฮะ
ครับลูก
ป่องป่องป่อง
หนูต่อสู้ก็ต่อสู้สิครับ
แม่ครับ
ครับ
ทำไมถึงไม่ซื้อไดโนเสาร์แบบนี้มาอีกตัวหนึ่งเพราะแม่ได้ซื้อมาให้พี่ก็เพราะ พี่ก็ชอบแม่ของหนูอ่ะ
ก็พี่เกิ้ลเขาไม่ได้ซื้อมาพี่เกิ้ลเขาซื้อเป็นเสื้อยืดมาครับลูกก็เล่นกันได้แบ่งกันใช่ไหมเพราะเราเป็นอะไรกัน
พี่น้อง
เป็นพี่น้องกันต้องทำไมกันครับ
รักกัน
มีอะไรต้อง
แบ่งกัน
โอเคตามนั้นครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาจบคลิปเท่านี้กันดีกว่าไหมครับพี่เกิ้ล สำหรับคลิปนี้ ก็รีวิวไดโนเสาร์2ตัวนะคะที่ซื้อมาจากนงนุชนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เกิ้ลเก็ตเกนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบา
เดี๋ยวกันนี้ก็บ๊ายบายหนูหาอะไรก่อน
ย บ๊ายบายพี่เกิ้ลบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย